สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ถนนศรีสะเกษอุบลนะครับเลยโลตัสมานิดเดียวนะครับคุณผู้ชมมาเจอ ร้านเหลิมอุบลนะครับเหลิมอุบล ติดป้ายไว้ว่าร้านฟ้าใสนะครับผลไม้ตามฤดูกาล เขาบอกว่ามีส้มโลละสิบบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมว่า โลละสิบบาทจริงหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ เอาสวัสดีครับ ใส่ครับโลละสิบบาทตัวนี้ป่ะครับ อ๋อนี่ครับคุณผู้ชมโลละสิบบาทจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าส้มโลละสิบบาทของแท้แน่นอนครับคุณผู้ชมฮะ ป๋าเหลิมเจ๊หญิง ผลไม้ อ๋อสาขาใหญ่อยู่ตลาดบาลินมีเบอร์โทรนะครับคุณผู้ชมศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า หนึ่ง สี่นะครับคุณผู้ชมอ่า นี่ครับคุณผู้ชมครับส้มโลละสิบบาทครับ ของจริงเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองจับดูนะครับคุณผู้ชม อ่ะโลละสิบบาท อ่าก็ สิบบาทจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าอยู่ในถุงนี่ถุงละเท่าไหร่ครับนี่ครับถุงละร้อยป่ะ
ตามตามนะครับ
อ่าถุงละร้อยนี่มีสิบโลป่ะ
ครับผมสิบโล
อืมถุงละร้อยมีสิบโลนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าทั้งผีมะขามก็มีครับ มะขามมะขามนี่ โลละแปดสิบบาทนะครับคุณผู้ชมครับมะขามนี่โลละแปดสิบครับ อืมเปิดวันแรกบ่ครับมื้อนี่ เปิดวันแรกของศรีสะเกษเนาะสาขาศรีสะเกษ ส้มบางมดหวานหวานจากสวนสิบบาทครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาอุดหนุนก็นู่นแหละครับเทสโก้โลตัสตรงโน้นนะครับเลยมานะครับ เลยโลตัสมาจะเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับก็จะเห็นเป็นร้านอยู่ทางด้านซ้ายมือบริเวณนี้พอดีนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ